มาฮอดก็ว่าทางพี่ปัญญากับยาไร มื้อเช้าจังไปว่าซั่นหลวงปู่ไปเชียงใหม่
อืม
สี่ทุ่มหลวงปู่มาสี่ทุ่มก็บวชที่น่ะ บวชเลยน้อยเอ้ยสี่ทุ่มก็ดีพระพุทธเจ้าก็ยังบวชกลางคืนเรา
อืม
บวชกูไปมื้อเช้าก็บ่โหบาดขี่มอไซค์ไป ไปฮอดป่าป่าลูกหัวโลนคุ้มผ้าเนี่ยบวชกลางคืนแล้วทีน่ะ
อืม
อืม
เนี่ยครูเก็บก็ว่าให้อย่างนั้นอย่างนี้เนาะมันเด็กน้อยพอพอบักดาวไปบวชก่อนในบ้านนะ บักดาวบักจอยบักจอยลูกตาเนตรนะ ลูกเดชนะโอ้ยกูบ่งลูกโอ้ยหัวเขากับปูลูกโป่งตีมันต้นนั่น บวชมาปราบอีไม้แลนไปกระเตะอ้ายด้วยโอ้จ้าป้าเยอะจนหัวขวน โอ้ยมันบวชอะไรได้วะท่าน
เต้เน่นบ่
เออเตะตีน่ะ ไปเยี่ยมซื้อมาเช่าจะพากันไป
อืม
หาเพิ่นน่ะ ข้าวมาหาทั้งพี่ ยังว่ามันจังแล้วลูกมันก็ตั้งใจหลวงปู่เลย แต่ก่อนบ่ได้อยู่พุ่นแล้วเอาเข่าของหลวงปู่ เราเป็นคันเป็นศิษย์หลวงปู่น่ะมันกุ้นไผกุ้นมันเนาะมึงก็เห็นนะบ่ลูก
อืม
มันก็อยู่หัน มันก็ทุกข์เลยได้บางทีมันรอดอยู่กูพันแต่มันสอบได้ อ่านหนังสือหลวงปู่จะได้เอาไม้แทงเอาให้ลูก
ห้ามรับบ่
รับอ่านหนังสือเบิ่งแล้วมันเรียนควบถึงมหาถึง ถึงมสทเนาะนั่นน่ะมันเรียนนั่นน่ะ มันก็สอบได้เบิดได้เบิดได้เบิด ได้ฮอดมหาได้ปริญญาสามกูก็ได้ไปรับ นำอยู่อำเภอเมืองเออ สมัยนั้นโอ้ยกูเอานำลูกขี่ตมขี่มอไซค์เลย ไปน่ะก็ก็บอกโฮมไปน่ะ รถ รถเกียมเอารถเกียมมาเพิ่นออกก่อนรถอีแดก
อืม <laughs> แล้วอีแดด
เออแล้วหลายปีมาจังได้รถอันอากิล่าที่ซื้อให้รถอันลูก ลูกเขยลูกแกงนะ กูน่ะทุกข์พี่กูซ่อนลูกไปลัดบ้านน่ะนี่ลงบ้านจอมมณีไปตามมางัวเขางัวเขาปล่อยว่า พ่อเจ้าบ่เป็นหรอกจีมันจมมอสาม มันปลดผ้าเสนียมันขับไป คนก็ตกหาโมยมันหลัดไปพี่ลงหน้าแก่เนาะ เห็นหน้าแก่กับหลัดกับป้าป่ามีแต่ขี้แห่ฝนตกมันขี้ตกมันอั้นท้องอั้นอั้นพังโคนเนี่ย
อืม
จิ้มลากออกระบาดนี่ไปกับลูก ไปโอ้ย ได้น้ำลุงอำคา ลุงอำคาแล้วแถผมแม่จะกลางคืน
อืม
แต่แต่แต่มือกลางเว้น เพราะว่ามือบวชมืออื่นว่าสิไปเพิ่นบวชแล้วกลางคืน
บอกว่ากลางคืนก็บวชได้
เออเอาหลวงปู่เด้เป็นคนเว่า พระพุทธเจ้ายังบวชกลางคืนน้อยเออทำมาบวชแล้วก็บวชให้ ก็ได้อยู่ห่างแต่ว่ามันถูก ถูกกับ ปัญญาจะหาได้ประมาณอยู่ น้องนุ่งก็ได้อาศัยมันอยู่ มานี่ก็อีแบกก็ไปเฮียนก็บ่มีคือเก่าก็อ้ายนะเพิ่น
อืม
เออ มันไปเฮียนเอาเงินนะคุณพ่อนี่ก็ตั้ง หกพันคุณพ่อบ้านสงเคราะห์น่ะ มันไปเฮียนจบมาจบมสามเนาะ
อืม
มันไปเฮียนก็มีขาวน่ะมันก็ได้ไปทำงานอยู่ โรงพยาบาลอย่างไรอยู่กรุงเทพนี่ ปีหนึ่งนพรัตน์วะ
มาขาบหนึ่งเล่นท่านมากินซ้ำ
นพรัตน์หรือมันยังอ่ะ มันก็ใช้ทุนเพิ่นคืนเบิด
อืม
มันจะขอมาเฮียนพยาบาลอีก เขาใส่ใส่มันสู้ซอยหน้าอยู่นี่พยาบาลสามหมื่นมันได้หกพัน นั่นว่ามันขอมาเฮียนอุเหมาเฮียนดีกว่า ไปสอบเป็นติดพยาบาลนครนี่ มันจะได้วิชาชีพมันจะไปได้เบิด
อืม
เอามาวิชาชีพไปบ่ได้ไหน ก็อยู่น้ำมูนี่ล่ะ แต่ว่ากูโน้ยหัวกูก็บ่ย่างลูกยังก็บ่ย่างเห็นบ่ ลามจนทุกที่ทุกแต่เฮือนกูยังปิวเริ่มลูกว่าท่าน แต่อีจีก็ตั้งใจดีหรือมันเรียนสามปีครึ่งมันก็จบลาม กับอีแอนน่ะ ว่าน่ะ มันก็มีผู้จองไปทำงานเนาะ
อืม
ก็ธรรมดาแล้ว คนจองไปทำงานกูก็บ่จักของเขาหรอกกูก็ดี ผู้ใดเป็นผู้ใด กูก็จบน้อยหน่อยโลกจบบักท่านบางนั้นกูก็เบิ่งเอาบักท่านแห่งนี้เขาโรงเรียนมึงเข้าใจใช่ป่ะบ่เฮียนปีนึงนะ เมื่อแล้วขอเฮียนอีกก็ยังจบย้อน
อืม
นี่ดิปลาละมาไว้
ถ้ามันบ่มีวาดอันบารมีบ่มีแนวคุ้มครองเนี่ยเช็ดสมัยน่ะเนาะ
อืม
เขาจะจับหัวบ่ได้มีลูกปอกลูกปืนน่ะ โอ้ยกูรู้มึงก็เฮียน้ำเขาแล้วมึงก็จะมึงมันเป็นคนดี ดีแบบแกโง่ซ้ำไหนตามกูว่าแม่นบ่ลูก
เออ
จอยเอานี่ไว้แล้วก็ถือไว้จอยเอานี่แล้วเฮ็ดแต่ มึงหนีหนีบ่วิตจากเขาเขาก็หนีบ่วิตจากมึงเขาบ่มีมึงเขาก็ไปบ่รอดเขาบอกเต้ยบอกเต้พ่อ แม่นบ่จบแล้วลูก